มาแล้วนะครับ กดตัวแรกนะครับ กินแบบงงๆ โดนครับ โอ้โห เหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ โดนครับ เจอแล้วนะครับ ไปกดไซส์ทะลุโลนะครับ ตัวแรก คืนนี้นะครับ นี่ โดนครับ มาอีกหนึ่งนะครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่แม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ลงที่ วัดบางบัวทองนะครับ ตกปลากดวันนี้ ก็ มาถึงก็ประมาณ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ แต่ยังร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มีพี่บูลนะครับ มาก่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้เยอะขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาแกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวมาดูไม้แรกนะครับ วันนี้ก็ใช้ ตะกั่ว ห้าสิบกรัมนะครับ ลูกปัดลูกหมุนนะครับ สาย พี อี นะครับ ของโอทูพัทนะครับ พี สี่ ตัวเบ็ดใช้เบอร์สิบสองครับ ลงแม่น้ำ ใช้ของอะไรก็ได้ครับ แข็งๆหน่อย เหยื่อก็เป็น นี่แหละครับ ของผมเองนะครับ เนื้อเหยื่อนะครับ อันนี้เนื้อเหยื่อนะครับ นี่ครับใกล้ๆให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเหยื่อ วิธีการปั้นเหยื่อก็ จะแบบนี้นะครับ ตัวเบ็ดจิ้มเข้าไป แล้วก็ปั้นรอบๆสายขึ้นมานะครับ แล้วก็ลูดลงไปหน่อยนึงนะครับ เสร็จนะครับ ล้างมือนะครับ เช็ดผ้าแห้ง นี่นะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บเขาให้ โอ้ กรอไผ่นะครับ วันนี้ก็เอามาสองคันนะครับ เสร็จก็ เอาแช่ไว้คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ วางไว้คันหนึ่งแล้วก็เอา อีกคันลงนะครับ ตกกลางวันแถวนี้ก็จะ สังขวาสก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่บูลมา มาก่อนแกเอาไปกินแล้วหรือยังนะครับหมายนี้ <laughs> ไปครับ นี่แน่ น้ำลึกใช้ได้นะครับ มาแล้วนะครับปลากดตัวแรกนะครับ กินแบบงงๆ <laughs> นี่นะครับ ปลากดตัวแรกนะครับ นี่นะครับ เฉียวๆก็ติดนะครับตัวที่สวยนะครับ งงๆครับกินแบบงงๆไก่คันนึงนะครับ กอไผ่ล้วนๆนะครับ เรียบร้อยครับ ติด ทิ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อมัน เผื่อมีตัวเอาออกนะครับ ไม่ออก ออกนะครับ <laughs> นี่นะครับตัวที่สองมาแล้วนะครับ โยนไป ติดนะครับมันกิน คา ไอ้นี่เลยนะครับคาไม้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่สามนะครับ โอ้โห ไซส์ ไซส์มินินะครับตัวนี้ ที่สามนะครับ เราถือว่าโอเคครับมีตัว นาท่านไหน อยากตกปลากดนะครับ มาได้แล้วนะครับ ปีนี้น้ำมันเยอะนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ มีตัวทุกหมายนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะไปถูกจังหวะ น้ำมันลดได้ได้พอดีอากาศดีๆนะครับ กินแน่นอนนะครับ ใครจะไปช่วงน้ำยังเยอะอยู่ก็ อาจจะกินอยู่นะครับแต่อาจจะกินไม่เยอะ ถ้าน้ำลดดีๆแล้วไปโดนจังหวะ ลงคนแรกเนี่ย กินกระจายแน่ๆครับ มาอีกหนึ่งนะครับ แต่ตัวไม่โตนะครับ นี่นะครับ สี่ตัวแล้วนะครับหมายนี้ ก็ถือว่ากินดีนะครับ กลางคืนก็ต้องมี ตัวโตๆบ้างนะครับ คิดว่าต้องมีไดโนเสาร์นะครับคืนนี้ โดนนี้แล้วนะครับโอ้ กินดีนะครับ <laughs> นี่ครับมาอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห คืนนี้มันแน่ๆครับ โอเคนะครับถือว่ามีตัวเราย้ายหมายกันดีกว่านะครับ ไป พี่บูธแกแอบมาก่อนแล้วนะครับผมมาแล้วเหลือแต่ตัวเล็กๆไปผมนะครับ <laughs> เข้าตามกอไผ่ดีโอ้ตัวใหญ่ไม่มีเลยนะครับ แซบในซอยโคราชนะครับมาแซบก่อนเลยนะครับ มาตั้งแต่กี่โมงพี่
สวัสดีครับ
ดีครับ มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาลงตกตั้งแต่สามโมงเช้า
สามโมงเช้าโอ้โห
ได้เกือบเกือบยี่สิบตัว
โอ้โหยี่สิบ
แต่มีแต่ตัว
ถือว่ากินจัดเลยนะครับ
<laughs> ไม่ ไม่มีตัวใหญ่เลยครับ ไม่ไม่โดนโทฟี่เลย
ไม่มีตัวใหญ่ ของใหญ่กินกลางคืนพี่
ใช่ไหม
ของใหญ่กินกลางคืน
เอ้ย ปกติไม่ค่อยได้ตกกลางคืน อยากเจอของใหญ่กลางคืนจริงๆเลย
เจอของใหญ่กลางคืน
นี่วันนี้เจอมิโก้
<laughs> นี่นะครับ อาหารมันๆนะครับเอ้ย
ตกปลา
ตกปลามันๆอาหารแซ่บๆนะครับ
อาหารแซ่บๆครับผมติด
แซ่บในซอยโคราชนะครับ
ครับผมลองเข้าไปติดตามชมดูครับ เผื่อจะถูกใจนะ ตกปลาแถมท้ายด้วยทำเมนูแซ่บๆนะ
โอเค
ท้ายคลิปนะ ไม่ทำบนเรือก็กลับไปทำที่บ้าน
โอเคนะครับ ใคร เข้าไปดูเมนูนะครับเยอะแยะนะครับมาดูผมไม่ได้นะครับเมนูผมไม่ค่อยเก่งนะครับต้องไปดูพี่บูลนะครับ
<laughs> อันนี้ตกปลาเก่งอันนี้อันนี้อันนี้ทำอาหารเก่ง
ตกปลาเก่งนะครับ อันนี้ทำอาหารเก่งนะครับ
แต่ตกปลามั่วเอานะ
โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ เอฟ ซี ของช่อง Fishing Mini นะครับฝากติดตามช่องแซบในซอยโคราชนะ
ครับผม จัดไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ เยอะแล้ว
โอเคครับ
น้องจะแสนซับแล้ว
<laughs> เดี๋ยวแสนซับเดี๋ยวพาพาไปฉลองพี่ในน้ำ
โอเค
<laughs> ครับ โอ้นะครับ ตัวงามๆนะครับ กดเหลืองตัวแรกหมายนี้นะครับ นี่ เจอพี่บูลนะครับโม้ไปนานโม้กันนานหน่อยก็เลย กว่าจะได้ตกค่ำนะครับ โอเคนะครับ ยังไงคืนนี้ก็ ถ้ามีตัวโตๆผมจะให้ชมนะครับ หมายนี้น่าจะก่อนค่ำนะครับหมายสุดท้าย เข้าป่านะครับ มันกรินนะครับแต่มันเข้าป่านะครับ โอเคนะครับสำหรับ หมายนี้ก็น่าจะเป็น หมายสุดท้ายก่อนค่ำนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอตัวโตๆเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับกลางคืน แล้วเดี๋ยวไปดูตอนเช้ากันยาวๆนะครับโอเคครับไปครับ กระทงกระทงใครบ้างครับเดี๋ยว ไปหาดูตังตังในกระทงก่อนนะครับ <laughs> เจอแล้วนะครับไปกดไซส์ทะลุโลนะครับตัวแรก คืนนี้นะครับนี่ เจอสักประมาณเที่ยงคืนนะครับ นี่เที่ยงคืนนะครับ กินสองตัวนะครับได้ตัวหนึ่งนี่นะครับ ไป เดี๋ยวให้ดูปลานะครับ เดี๋ยวให้ดูปลาครึ่งคืนนะครับ นี่ ปลาครึ่งคืนนะครับครึ่งถังนะครับ โอ้กินดีมากๆเลยนะครับ นาท่านไหน อยากมามาได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปตามหาไซส์สองกันต่อนะครับ ไปครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ ตกปลา ตั้งแต่กลางคืนนะครับจน ตีห้าครับก็นอน แล้วก็ เพิ่งตื่นนะครับ ปลาก็กินดีมากเลยนะครับ ผมได้เยอะนะครับ เรียหกโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดู ปลาเมื่อคืนนะครับ นี่นะครับ เต็มถังนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ กินดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว มาตกต่อกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ กุ้งก็เยอะนะครับ ตัวโตๆเยอะเลยนะครับ กุ้ง ปลาก็เยอะนะครับ ปลาก็ขึ้นดี ไม่รู้ปลาอะไรเป็นปลาอะไรมั่วไปหมดนะครับ รวยเละนะครับ หมายนี้ ผมบอกได้เลยว่ารวยนะครับ <laughs> เพราะมันกินดีมากนะครับ มาดูหมายแรกเช้านี้นะครับ ปั๊บ อืม ไม่เห็นกินเหมือนเมื่อคืนเลยนะครับ หมายนี้ ไปครับ หาหมายใหม่นะครับ มาดูหมายนี้นะครับ กลางวันก็ต้องหาแบบนี้นะครับ กอไผ่แช่น้ำ ดูพี่บุญจะเหลือไว้ให้ไหมนะครับ <laughs> โดนครับ โอ้โห เหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไอ้กดเหลืองตัวแรกนะครับ โอ้โห เข้าคางนะครับ เฉียวๆก็ติดนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ตัวงามๆนะครับ กินไม่เหมือนกลางคืนเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวมาดูกอไผ่กอเล็กๆนะครับจะมีตัวหรือเปล่า ปั๊บ น้ำก็ไม่ค่อยลึกนะครับ กลางคืนนะครับหย่อนตรงไหนก็กินนะครับจอดตรงไหนก็กินหน่อยละตัวสองตัวไปเรื่อยนะครับ ว่าปลามันอาจจะ อยู่ตาม ตอไม้ กลางน้ำนะครับแต่กลางคืนออกมาหากินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ก็กลางวันอาจจะกลับเข้าตอไม้กลางน้ำเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ กลางคืนมันก็จะออกมาหากินเลาะตลิ่งนะครับ ตามความคิดของผมนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ มาแล้วครับนี่ครับปลากด ตัวแรกของไม้นี้นะครับ โอ้มันหายากหาเย็นจริงนะครับกลางวันโอ้จะหลุดนะครับ นี่นะครับ กดเหลืองตัวงามๆนะครับ
นู่นลงในป่า สี่ตัวห้าตัวพอ ที่น้ำเยอะ
ดูไซส์นะครับโอ้โห น้ำตาจะไหลครับ <laughs> โอ
ไปนั่นแหละเข้ากระป๋องกับไซนั่นแหละนี่ก็ลงกัน
้ กินไปได้ไงนะครับนี่ เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ <laughs> เล็กไปนะครับ
กระป๋องประกบตัวน้อย
<laughs> ไปโต ค่อยมากินใหม่ โอเคนะครับน่าจะหมดตัวแล้วไปครับ หาไม้ใหม่ต่อมาดูอีกหนึ่งไม้นะครับ ถ้าเป็นคืนไม้นี้นี่โดนกระจายนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับไม้แบบนี้มันสวยมากนะครับ อือฮึ นี่โดนนะครับ นี่นะครับ เล็กน้อยตายหมดนะครับ โอ้โห มีแต่ลูกจอกเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ โดนแล้วนะครับกดนะครับ เป็นไอ้กดเหลืองครับ ตัวใหญ่ๆมันหายไปไหนหมด ใส่นี่เอานะครับ โดนครับ มาอีกหนึ่งนะครับนี่ เอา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 โอ้นึกว่าไปพันกันซะแล้วนะครับ ตัวที่สวยอยู่นะครับ กดเหลืองนะครับ อืม นี่นะครับ กดเหลืองนะครับ โอ้สามตัวโลนะครับ นี่ เมื่อคืนไซส์นี้กินดีมากเลยนะครับ พี่บูลรอไม่ไหวแล้วนะครับ แก ชิงกลับไปก่อนแล้วนะครับ เราสายอึดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวย้ายหมายกันก่อนนะครับ มาดูหมายนี้อีกหนึ่งหมายนะครับ ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะรกนะครับ เป็น กอหญ้าล้มลงมานะครับ ได้คืนหรือเปล่า ลองดูคันหนึ่งก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็ตกปลามาตั้งแต่เมื่อวานครับสี่โมงเย็นจนตอนนี้สี่โมงเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผลประกอบการ กินจัดมากๆเลยนะครับถือว่ารวยเลยนะครับทริปนี้ ก็นานาท่านไหนอยากมารีบมานะครับตอนนี้ปลา กินดีนะครับเพราะว่าน้ำเสียยังไม่ลงนะครับถ้าน้ำเสียลงอาจจะไม่มีตัวนะครับทางอื่นเขาน้ำเสียเขาลงกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรีบเอาปลาไปขายนะครับเพราะว่ามันได้เยอะนะครับกินไม่ไหวนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอหมายไหนยังไงรอรับชมนะครับไปครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานปลารวมนะครับของเมื่อคืนนะครับไม่เกี่ยวกับตอนเช้านะครับนี่นะครับ ตอนเช้าอยู่ใต้เรือนะครับ ตอนเช้าอยู่ใต้เรือนู่นนะครับ